โอ้วันนี้ พี่มาวัดอัมพวันครั้งแรกนะครับ
ครั้งแรกครับ
ครับมารู้จักหลวงปู่ได้ไงครับพี่
ครั้งแรกแล้วก็ รู้จักก็มาจาก YouTube ครับดู YouTube ดูอะไร แล้วก็ดูท่านต่อเสาไห้ด้วยก็เลย
อืม อ๋อ
ว่าได้คุยถึงประวัติท่านตัวท่านอะไรเงี้ยแล้วเราก็อยากมากราบท่าน
ครับ
ก็ขอพรอธิษฐานว่าขอให้ได้ เหรียญของท่านขึ้นของคุ้มครองบารมีท่านสักองค์หนึ่งก็ได้มาเจอกับท่านต่อเสาไห้ก็ได้แบ่งเบาให้ไป ในราคาที่ ตรงกันแล้วก็เป็นที่ประทับใจเอาไปขึ้นคอสมปรารถนาครับ
ครับ
สาธุ
แล้วที่ ฟังใน YouTube มา
ครับ
เป็นยังไงฮะทำไมถึงศรัทธาหลวงปู่ย้อยครับ
ก็ท่านเป็นพระที่ปฏิบัติที่ท่านมีความรู้สึกว่ามันหายากยิ่งนักสำหรับพระที่จะ
ปฏิบัติแบบนี้
เมตตาปฏิบัติแบบนี้ทุก วินาทีทุกอริยบทท่านมีแต่เหมือนท่านก็เคยพูดไว้ว่าพวกท่านเป็นสังโยชน์10อ่ะ ท่าน ทุกอย่างเลยอ่ะมันก็เลยแบบ ประทับใจในความที่หาพระอริยสงฆ์ลักษณะอย่างนี้ได้ไง
ครับ
เราชอบมาก
ครับ
เรามีความเชื่อและศรัทธาเต็มเปี่ยมอ่ะ ประมาณนี้
อืม ครับก็เลยตัดสินใจ
ครับ ครับอะไรตอนนี้มาวัด
มาตามที่เขาบอกมาว่าวัดอัมพวันมาทางไหนยังไง
ครับใช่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 ประมาณนั้นเลย
ครับแล้วพี่ขึ้นไปกราบครั้งแรกแล้วมีความรู้สึกยังไงฮะเห็นสังขารหลวงปู่
ไปกราบท่านก็มีความรู้สึกว่าโอ้ท่าน เป็น ใช้คำว่าร่างท่านเล็กสันทัดอย่างเงี้ยเนาะท่านก็เหมือนว่าการที่ท่านมีบุญบารมีอายุยันยาวยาวนานอย่างเงี้ยเพราะว่าหนึ่งสรีระสังขารท่านด้วย
ครับ ครับ
แล้วท่านเป็นคนที่ ผอมสังเกตว่าพระอริยสงฆ์ที่ ร่างกาย จะอยู่ให้ พุทธศาสนิกชนกราบไหว้เนี่ยท่านจะต้องเป็นคนร่างอย่างเงี้ยหมายถึงว่าร่างเล็กผอม
ครับ อืม
ถ้าเป็นพระอาจารย์ที่อ้วนๆแล้วท่านก็ไม่สามารถที่จะ ครองสังขารได้อย่างประมาณนี้ครับ
แล้วที่สำคัญร่างท่าน ไม่บุบสลายเลยนะฮะ
ใช่ใช่
แสดงให้เห็นถึง การบรรลุธรรมของท่าน
ครับครับประมาณ
<laughs> ครับ
อ่า
โอเค
ขออนุญาตครับ
ครับผม
อ่า
ครับ
<chuckles>
ขอให้โชคดีมีสุขนะครับพี่
สาธุสาธุ
บารมีหลวงปู่คุ้มครองนะครับ
สาธุ
สวัสดีครับ
ครับ